ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ก็พบกับผมนะครับ สิบเอกอธิอุดมในช่อง Athip Channel ตามเคยนะครับ วันนี้เรามีนัดกันเคารพธงชาติในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ ในระหว่างนี้ครับก็ ฟังเพลงฟังฟังเพลงเพราะๆก่อนนะครับ เป็นเพลงช่วงตรุษจีนนะครับ เอ่อ เมื่อตอนช่วงบ่ายครับ ก็หลายพื้นที่เกิดฝนตกหนักนะครับ นะ เป็นฝนหลงฤดูนะครับ เป็นฝนพายุนะพายุ สวัสดีครับคนที่เข้ามาดูครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี สิบสอง คนนะครับ สวัสดี สิบสอง คนครับ ได้ยินเสียงเพลงชัดเจนไหมครับ ถ้าได้ยินเสียงเพลงชัดเจนนะครับ ก็ ก็คอมเมนต์ครับผม ถ้าได้ยินเสียงชัดเจนนะ สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้นะครับ ก็เหลือเวลาอีกประมาณ ห้านาทีนะครับ เหลือมาประมาณ ห้านาทีนะครับ ก็จะเข้าสู่พิธีการเคารพธงชาตินะครับ ครับผม บ้านผม บ้านพี่เพิ่งหยุดตกนะครับ ทำไมพี่ทำคลิปเพลงชาติครับ เพราะพี่สนใจครับ สนใจว่าเพลงชาติไทยมีหลายฉบับครับ ไม่ได้ฉบับเดียว อยากให้เป็นเพลงชาติ อ๋อ Symphony Orchestra ใช่ไหมครับ อ๋อ Bangkok Symphony ได้ครับ ได้ครับ เดี๋ยวยังไงผมจะลองเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไปใช้เวอร์ชันอื่นดูนะครับ อาจจะเป็นใช้ของ วี เอส โอ ก็ได้นะครับ เดี๋ยวยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ อันนี้ดีกว่า พรุ่งนี้ผมจะเปลี่ยนเวอร์ชันเพลงนะครับ เป็นเวอร์ชัน บี เอส โอ นะครับ หรือว่า Bangkok Symphony Orchestra นะครับ ยังไงฝากติดตามตอนเช้านะครับ ในเวลา แปดนาฬิกานะ ฝากติดตามด้วยนะครับ เป็นเพลงชาติฉบับซิมโฟนีเอ่อ บี เอส โอ นะครับ Bangkok Symphony Orchestra นะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเวลาสี่นาทีครับ เดี๋ยวผมไปเตรียมเปิดวิทยุก่อนนะครับ ตรงช่วงนี้ฟังเพลงไปก่อนนะครับ มีคนเรียกร้องขอให้เปลี่ยนเพลงชาติเป็น วี เอส โอ นะครับ มีคนบอกว่าให้ลองเปลี่ยนลองเปลี่ยนเพลงชาติเพลงชาติเวอร์ชันอื่นครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงลองเปลี่ยน
ที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย โปรดเตรียมเคารพธงชาติ เวลา สิบแปดนาฬิกา
เสาชักสูงนะครับ เสาชักสูง หก เมตร เกือบ เจ็ด เมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ เจ็ด เมตรได้ครับ ประมาณ เจ็ด เมตรโดยประมาณ แต่ผมมีโครงการครับ สร้างเสาธงอยู่หลังบ้านนะครับ สิบห้า เมตร น่าจะช่วงประมาณมีนานะครับ มีนาเมษาประมาณนี้นะครับ อ่านะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้ที่ติดตามนะครับ การเคารพธงชาติของบ้านผมมาโดยตลอดนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ พรุ่งนี้นะครับ ใครอยากฟังเพลงชาติฉบับใหม่นะครับ ที่จะเปิดเคารพธงชาตินะครับ ก็รอติดตามครับในเวลา แปดนาฬิกานะครับ พรุ่งนี้ผมจะเปิดอีกฉบับหนึ่งนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ผมใช้ฉบับดุริยางค์ทหารเรือนะครับ ขายธงไหมครับวันนี้ อ่า ผมจะขายเฉพาะช่วงต้นเดือนนะครับ ช่วงต้นเดือน ทำไมใช้เสียงดุริยางค์ทหารเรือครับ ฉบับนี้รู้ไหมครับว่าผมหามานานมาก ผมฉบับเนี่ยเริ่มใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้า ก่อนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ และสิ้นสุดการใช้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ นะ ฉบับไหน อ๋อ อันนี้ไม่ ไม่เป็นไรครับ พี่ตอบได้ ดุริยางค์ทหารเรือพี่ชอบฉบับนี้นะครับ ครับ ชอบฉบับนี้ เพราะว่าฉบับนี้พี่เป็นคนหาเองนะครับ อ่า สมัยก่อนมีแต่แบบไม่ชัด สมัยนี้มีชัดสุดก็คือพี่หานะครับ ไปขอไฟล์เสียงจากกรมประชาสัมพันธ์มานะครับ นะ ใครอยากได้ไฟล์เสียงเพลงชาติฉบับไหนๆนะครับ นะ สามารถ inbox มาหาพี่ได้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ เวลาเอาไปใช้ทำอะไรเนี่ย ใส่เครดิตด้วยนะครับ ใส่เครดิตด้วยนะ แล้วก็ สุดท้ายนี้นะครับ แล้วก็สุดอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ กดติดตามครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ นะขอบคุณผู้ติดตามทุกคนนะครับ พรุ่งนี้นะครับ ในเวลา แปดนาฬิกาเจอกันหน้าเสาธงเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ